ถือเป็นการตอกย้ำคุณภาพและความสำเร็จของธุรกิจได้ปังแบบสุดๆ สำหรับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อผู้หญิงแบรนด์ D'Lellise โดยบริษัท PT Glory Interplus ที่ล่าสุดคว้ารางวัลผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและความงามดีเด่น Beauty Biz Awards 2025 จากสมัชชาส่งเสริมวัฒนธรรมและศักยภาพแห่งประเทศไทย ที่ได้ร่วมกับสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย พร้อมด้วยพันธมิตรจัดขึ้นไปเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมาครับ
สวัสดีค่ะ แยมส้มนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์ในส่วนของ D'Lellise ค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นปีที่ 2 แล้วนะคะ ที่เราได้รับเกียรติในการได้รับรางวัลในส่วนของผลิตภัณฑ์นะคะ ในเรื่องของสุขภาพและความงามดีเด่นค่ะ
ความรู้สึกล่ะคะยังตื่นเต้นเหมือนเดิมไหม
อุ๊ย มันก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมนะ แต่ว่าเราก็คิดไว้แล้วว่าเราต้องได้แน่ๆ เพราะว่าผลิตภัณฑ์เราดีจริง
อ่ะทีนี้มาพูดถึงตัวผลิตภัณฑ์เราบ้างมันให้ผลลัพธ์อะไรยังไงมันมีจุดเด่นยังไงบ้างคะ
จุดเด่นของเราเลยคือเราผลิตมาเพื่อผู้หญิงโดยเฉพาะเลยนะคะ และเราก็มีงานรองรับวิจัยถึง 18,000 ฉบับนะคะ เราคิดค้นกับสูตินรีแพทย์เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ คือตอบโจทย์สำหรับผู้หญิงที่เป็นตกขาว มีอาการคันทรมาน เรากล้าเคลมแบบนี้เลยว่า 3 วันเห็นผลแน่นอน แล้วก็สำหรับใครที่มีปัญหาหนักนะคะ ในเรื่องของ วัยทอง อาการวัยทอง หรือว่าช่องคลอดแห้ง แสบคัน ฉี่เจ็บ ฉี่ทรมานนะคะ ตัวนี้ค่ะ 7 วันเห็นการเปลี่ยนแปลงแน่นอน D'Lellise นะคะ เอาอยู่ค่ะ รวมไปถึงนะคะ ใครที่บอกว่าเสี่ยงติดเชื้อ HPV ซิฟิลิสนะคะ หรือว่าบางท่านเนี่ย บางคนเนี่ยเป็นหนักนะคะ เสี่ยงถึงขั้นมะเร็งปากมดลูกนะคะ ตัวนี้เรากล้าเคลมเลยนะคะ กับ D'Lellise ของเราค่ะ เห็นการเปลี่ยนแปลงแน่นอน เพราะว่าเราทำขึ้นมานะคะ เพื่อตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ไม่กล้าจะไปหาหมอแบบนี้อายอย่างเงี้ยค่ะ ทานตัวนี้ได้เลยค่ะ ช่วยได้แน่นอนค่ะ
feedback เป็นยังไงบ้างคะตั้งแต่ปีนี้มาจนถึงปีนี้เลย
feedback ยอดขายคือดีมาก ดีมากจริงๆ แล้วก็มีลูกค้าเนี่ยกลับมารีวิวซ้ำให้กับเราเนี่ยเยอะมากค่ะว่าเห็นการเปลี่ยนแปลง 3 วันเห็นการเปลี่ยนแปลง 7 วันเห็นการเปลี่ยนแปลงค่ะ
เป้าหมายต่อไปเราวางแผนยังไงบ้างคะจะมีออกผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมไหม
มีแน่นอนค่ะ ซึ่งก็ออกมาแล้วนะคะ ออกมาแล้วค่ะ ก็จะเป็นวิตามินนะคะ ในส่วนของวิตามินพรีมิกของเราเองกับ D'Lellise เป็นอีกหนึ่งตัว แล้วก็มีสำหรับใครที่บอกว่าแคปซูลทานยากนะคะ เราก็มีในส่วนของน้ำชงโปรไบโอติกด้วยค่ะ
แน่นอนนอกจากตัวผลิตภัณฑ์เนาะมันจะมีสารสกัดที่ดีแล้วในส่วนของเรื่องการบริหารเรามันก็ต้องมีส่วนเหมือนกันที่ทำให้แบรนด์อยู่ได้มาถึงตรงตอนนี้
ใช่ค่ะ เราจัดโปรให้กับลูกค้าตลอด อยากให้ลูกค้าเนี่ยได้ลองค่ะ เพราะว่าบางท่านเนี่ยอาจจะไม่กล้าลองนะคะ เราก็จะมีในส่วนของโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ เรามารับรางวัลแล้ว เราขออนุญาตเปิดให้เลย 100 บ้านนะคะ ใครที่อยากจะลองกับวิตามินนะคะสำหรับผู้หญิง D'Lellise ค่ะ ตัวนี้นะคะเราให้เลยโปรโมชั่นพิเศษค่ะ 1 กระปุกแถมไปเลยอีก 1 กระปุกทานได้นาน 2 เดือนนะคะ ในราคาเพียงแค่ 490 บาทเท่านั้น แต่ถ้าใครบอกว่าวันนี้อยากได้รับความคุ้มค่า เอาไปเลย 2 กระปุกค่ะ แถมไปเลยอีก 2 กระปุกในราคาเพียงแค่ 890 บาทเท่านั้นค่ะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ
สามารถไปติดตามได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
ติดตามที่เพจของเราได้เลยนะคะกับ D'Lellise สามารถ search หาได้เลยใน Facebook มีเพจเยอะมากค่ะ สามารถที่จะหากันได้เลยหาได้ง่ายค่ะ แล้วก็รีวิวเราแน่นแน่นอนค่ะ
สุดท้ายอยากให้ฝากเชิญชวนหน่อยใครที่อยากจะมีสุขภาพดีให้แบบว่าเปิดใจกับผลิตภัณฑ์เรา
ลองเปิดใจกับผลิตภัณฑ์ของเราได้เลย แล้วก็การันตีว่าสารสกัดที่เราใส่มาเนี่ยเห็นผลแน่นอนว่าจะเป็นแคนเบอรี่นะคะโปรไบโอติก Q10 คือสารสกัดเหล่านี้เป็นสารสกัดที่จำเป็นกับผู้หญิงมากๆ ยิ่งอายุขึ้นเลข 3 นะคะ หรือว่าท่านไหนที่บอกว่าอาจจะต้องแบบว่าเปลี่ยนแฟนบ่อยอย่างนี้นะคะ ในเรื่องของความเสี่ยงเนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะคะ ทานตัวนี้เลยค่ะช่วย ปรับสมดุลฮอร์โมนนะคะ ช่วยให้ร่างกายภายในของเราดีขึ้นพอภายในของเราดีขึ้นเนี่ยภายนอกมันก็จะออกมาเปล่งประกายแน่นอนค่ะ